พบกับเจี๊ยบ Good Vibes Channel นะคะ มากันที่รายการ Plus Energy นะคะ วันนี้เจี๊ยบก็ จะมาเล่า 5 เทคนิคในการ Self Love ให้เพื่อนๆฟังนะคะ ซึ่งข้อมูลดีๆนี้นะคะ ก็มาจากเว็บไซต์ Future Trend นะคะ ซึ่งวันนี้ก็ขออนุญาตที่จะต้องดูข้อมูลรายละเอียดในมือถือเพื่อจะเล่าให้เพื่อนๆฟัง และก็นำเอา 5 เทคนิคเนี้ยไปใช้ประยุกต์กับตัวเองนะคะ ซึ่ง เป็น 5 เทคนิคสร้าง self love นะคะในหัวใจนะคะ ให้เป็นของขวัญดีๆสำหรับทุกคนไม่ว่าจะเป็นช่วงเทศกาลไหนก็ตามนะคะ ก็อยากจะชวนเพื่อนๆมาเปลี่ยนแปลงตัวเองสร้างความสุขด้วยตัวเองด้วยการสร้าง self love ใน 5 เทคนิคนี้นะคะ ซึ่งเทคนิคที่ 1 นะคะ ก็ให้ความสำคัญกับตัวเองเป็นอันดับ 1 นะคะ การคิดถึงตัวเองก่อน ที่จะคิดถึงคนอื่นเนี่ยถือว่าเป็นก้าวแรก การรักตัวเองนะคะ เพราะเวลาที่เราคิดถึงคนอื่นเนี่ย ชีวิตก็จะไปผูกติดกับมาตรฐานของคนเหล่านั้นโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ ซึ่งเจี๊ยบเองก็เคยเป็นมาก่อน ไม่ว่าจะเรื่องของความรัก เรื่องของการทำงาน หรือเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย เรามักจะแคร์ความรู้สึกคนอื่นมาก่อน จริงๆแล้วเราต้องแคร์ความรู้สึกตัวเองก่อน นั่นก็คือการใจดีกับตัวเองนะคะ ก็คือเลือกที่จะ ให้ความสำคัญกับตัวเองเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ข้อที่2เนี่ยเราก็ต้องเฉลิมฉลองให้กับความสำเร็จเล็กๆน้อยๆของเราในแต่ละวันที่เรามีโอกาสได้ทำสิ่งที่มันน่ายินดีที่เรารู้สึกยิ้มหรือว่าการที่ไปทำความดีหรือการทำงานสำเร็จอย่างใดอย่างหนึ่งหรือการทำอะไรเพื่อครอบครัวนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆในชีวิตของเรานะคะ เราก็อาจจะให้รางวัลของตัวเองเนี่ย ในการที่ซื้ออาหารทานอร่อยๆซื้อของใช้ที่เป็นประโยชน์กับเราเนี่ยในการให้รางวัลตัวเองนะซึ่ง เจี๊ยบก็จะมีการให้รางวัลตัวเองอยู่ทุกครั้งในเวลาที่เงินเดือนเราออกนะคะเราก็จะ ซื้อของที่เราอยากได้ หรือไปทานอาหารอร่อยๆหรือว่าไปเที่ยวเช็คอินคาเฟ่ทำรายการเจี๊ยบ Good Vibes Channel นะคะคือเจี๊ยบพาเที่ยวนะคะในช่องเจี๊ยบ Good Vibes Channel เนี่ย เพื่อเป็นรางวัลให้กับตัวเองเหมือนกันนะคะแต่เราก็ต้องดูด้วยว่าการให้รางวัลตัวเองจะต้องไม่ลำบากตัวเองก็คืองบประมาณที่เราจะให้รางวัลตัวเองเนี่ย ต้อง พอดีกับที่ค่าใช้จ่ายที่เราจะมีใช้ไปตลอดเดือนนะคะ แต่ถ้าหลายๆคนที่แบบมีเงินเก็บเยอะๆก็ไม่ต้องซีเรียสเรื่องนี้นะคะ อันนี้ก็บอกเผื่อ เพื่อนๆหลายคนที่อาจจะไม่ได้มีเงินเก็บเยอะ อาจจะมีแบบ สำรองไม่มากนะคะสำหรับเพื่อนที่มีเงินเก็บเยอะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ มาดูกันข้อต่อไปนะคะ เทคนิคข้อต่อไปนั่นก็คือสร้างกรอบเวลาการทำงานและการพักผ่อนให้ชัดเจนนะคะ ซึ่งตัวเจี๊ยบเองหรือเพื่อนๆหลายคนโดยเฉพาะเพื่อนๆที่ ทำงานออฟฟิศนะคะ จะต้องเคร่งเครียดกับการทำงานที่ได้รับมอบหมายมาเนื่องจากว่าเราเป็นมนุษย์เงินเดือน เราก็ต้องโฟกัสการทำงานเพื่อให้คุ้มกับเงินเดือนที่ทางองค์กรไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานรัฐหรือเอกชนเนี่ย เขาให้เรามาใช่ไหมคะทำให้บางทีเราอาจจะลืม life balance ของตัวเองไปนะคะ เราควรจะแบ่งเวลาระหว่างการทำงานเรื่องการพักผ่อนให้ชัดเจนนะคะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าเลิกงานแล้วนะคะ แล้ว เรามาผ่อนคลายอย่างเช่นตอนเนี้ยเจี๊ยบอะ อัดคลิปเนี่ยหลังเลิกงานแล้วก็มาแวะที่สวนจตุจักรเนี่ยเป็นเวลาผ่อนคลายของเจี๊ยบเนี่ยก็คือเป็นการแบ่งเวลา life balance ให้กับตัวเองเนี่ยสร้างพลังบวกจากธรรมชาติด้านหลังนะคะไม่ว่าจะเป็นต้นไม้สีเขียวนะคะแล้วก็เป็นน้ำ ตรงนี้นะคะ ทำให้เรารู้สึกสดชื่นแล้วก็ได้รับพลังบวกไปไม่ว่าความเครียดความกังวลว่าจะเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวใดๆทั้งสิ้นเนี่ย ก็จะนำมาทิ้งที่นี่นะคะเราอาจจะต้องแบ่งเวลาไม่ว่าจะเป็นวันทำงานหรือวันหยุดนะคะ ในการที่ใช้ชีวิตตัวเองนะคะวันหยุดก็หาเวลาให้กับตัวเองสร้างความสุขตัวเองหรืออยู่กับครอบครัวสำหรับคนที่มีครอบครัวมีลูกน้อยนะคะหรือว่ามีปู่ย่าตายายพ่อแม่ของเรานะคะก็แบ่งเวลาให้เท่ากันนะคะ โดยเฉพาะวันหยุดเนี่ยก่อนที่เจี๊ยบจะออกไปเจอเพื่อนหรือไปทำอะไรส่วนตัวเนี่ย ก็จะต้องดูแลเรื่องของที่บ้านเรื่องของคนในครอบครัวแล้วก็คุยกับคุณแม่ว่า ทำตรงนี้เสร็จแล้วเราก็จะขออนุญาตไป ทำเรื่องส่วนตัวของตัวเองบ้างในการรีแลกซ์นะคะ ก็เป็นข้อตกลงที่คุณแม่ก็โอเคก็ให้เราไปนะคะ ข้อที่4ก็หลีกหนีจากภาพความสำเร็จของคนอื่นๆนะคะเพราะบางทีเนี่ย การที่เรามีความรู้สึกรักตัวเองเนี่ยความรู้สึกแบบนี้มันจางหายไปเพราะเราไปผูกติดชีวิตตัวเองเนี่ย กับคนอื่นๆโดยเฉพาะคนที่เขามีความสำเร็จเนี่ยเราก็เห็นเขาแบบเป็นไอดอลหรือเป็นคนที่เขาอะ เป็นชีวิตที่เราอยากจะเป็นแบบเขาอย่างเงี้ยโดยที่เราอะเผลอไปเปรียบเทียบตัวเองก็ขอให้ หยุดพักการติดตามไอดอลหรืออะไร จากโลกโซเชียลนะคะเพื่อหลีกหนีความสำเร็จของคนอื่นและมาโฟกัส ในชีวิตตัวเองนะคะแล้วก็ตัวเองเรามีความถนัดในเรื่องอะไรแล้วก็โฟกัสความสำเร็จของตัวเองนะคะก็จะทำให้เรา happy และข้อสุดท้ายนะคะ อนุญาตให้ตัวเองร้องไห้ได้นะคะก็คือน้ำตาหรือการร้องไห้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่แสดงถึงการมีชีวิตอยู่ในรูปแบบหนึ่งนะคะ เพราะชีวิตของมนุษย์ต้องมีเรื่องราวให้สุขและเศร้าปะปนกันไป การพยายามสร้างภาพลักษณ์ให้แข็งแกร่งตลอดเวลาเนี่ย บางทีมันก็คือการฝืนความรู้สึกที่มีอาจจะทำให้อึดอัดใจกดดันและก็ทรมานใจได้ นะคะ ดังนั้นการรักตัวเองเนี่ยต้องเริ่มจากการรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเอง และยอมรับความเป็นจริงว่าตอนนี้กำลังรู้สึกอย่างไร เพื่อไม่ให้การฝืนความรู้สึกย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองในภายหลัง เมื่อทุกคน รักตัวเองมากขึ้น จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในชีวิตมากมายเสมือนกับการ เปิดกล่องของขวัญที่ทำให้รู้สึกพิเศษทุกครั้งที่ได้พบเจอ ในชีวิตของเรานะคะ จากประสบการณ์ของเจี๊ยบเองนะคะ ก็จะเล่าให้ฟังว่า เราก็เจอเรื่องราวมาหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเรื่องปัญหาอุปสรรคในเรื่องการงาน แล้วก็เรื่องของคนหรือปัญหาอะไรก็แล้วแต่เรื่องของความรักเรื่องของอะไรก็ เจอมาหมดแล้ว ด้วยที่อายุเราก็ค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ยเราก็ผ่านเรื่องราวต่างๆมาได้ แล้วก็ เพิ่งได้ รู้จักคุณค่าของตัวเองเนี่ยเมื่อประมาณ2ปีที่ผ่านมา เริ่มเรียนรู้เรื่องของการรักตัวเอง แล้วก็สร้างพลังที่มีตัวเอง ซึ่งจากก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็ได้เริ่มเรียนรู้เรื่องของ การใช้พลังบวก การใช้กฎแห่งแรงดึงดูดมาพอสมควรละ ก็เรียนรู้มาเรื่อยๆแบบคนธรรมดานี่เลย ก็คือใช้ชีวิตประจำวันการทำงานดูแลครอบครัวพ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะ แล้วก็ศึกษาจากหนังสือหรืออินเทอร์เน็ต แล้วก็นำมาปรับ ซึ่งมันเป็น เรื่องที่ไม่ยากเลยเวลาเจี๊ยบมาพูดในรายการ Plus Energy เนี่ย หวังว่าเพื่อนๆที่เข้ามาชมรายการ Plus Energy หรือติดตามเจี๊ยบ Good Vibes Channel เนี่ย จะนำสิ่งง่ายๆเหล่านี้ที่เจี๊ยบ ค้นหาหรือว่าฝึกเนี่ย มาเล่าต่อเรื่องดีๆให้เพื่อนฟัง แล้วก็ลองปรับตามนะคะ สำหรับใครที่แบบมีเวลาและชอบอ่านหนังสือเนี่ยมีหนังสือดีๆมากมายที่จะช่วยให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มีความสุขได้นะคะ อย่างเช่นหนังสือเรื่อง Mindset นะคะ เล่มสีฟ้าๆนะคะ ก็ มี ข้อมูลดีๆเยอะแยะเลย แล้วก็เป็น best seller ของที่ ร้านหนังสือเนี่ย หาไม่ยากเลย แล้วก็มีเรื่องของ Good Vibes ซึ่งเจี๊ยบเองเนี่ย กำลังจะไปซื้อมาอ่านนะคะ ซึ่งอาจจะช่วยพัฒนาให้เราเนี่ยเห็น การเปลี่ยนแปลงของตัวเองมากขึ้น และนำมาปรับปรุงกับตัวเอง แล้วก็อาจจะมีสิ่งดีๆมาเล่าต่อให้เพื่อนๆฟังใน รายการ Plus Energy EP ต่อไปก็ได้นะคะ หวังว่า รายการนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ไว้พบกัน EP หน้านะคะ บ๊ายบาย
สนับสนุนโดยเพจ Wealthy Estate อสังหาริมทรัพย์ เพจวิปสกิน และ IG วิปสกินวรัทยา 9259 หากเป็นข้อมูลดีๆ ขอให้เพื่อนๆ กด Subscribe Like Share เจี๊ยบ Good Vibes Channel ขอบคุณค่ะ